สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูนะครับบรรยากาศของท้ายแปลงนะครับแปลง3กับแปลง4นี่คือบรรยากาศด้านท้ายเลยนะครับวิวนี้เลยครับท่านใดที่ ซื้อแปลงนี้ไปนะครับวิวที่ท่านจะได้คือวิวนี้เลยครับบรรยากาศดีมากครับผมอยากให้ดูครับวันนี้ว่าอากาศดีและลมดีขนาดไหนนะครับเห็นไหมครับนี่ดูจากธงนะครับพัดปลิวอยู่ตลอดเวลา ดูจากสายน้ำนะครับลมเนี่ยจะเข้ามาจากทางด้านนี้เลยนะครับก็เพราะด้านนี้เป็นพื้นที่โล่งครับก็จะพัดผ่านเข้ามานะครับทำให้ ท่านใดที่มีบ้านอยู่ตรงนี้นะครับมีความสุขแล้วก็ร่มเย็นนะครับแล้วก็มีลมเย็นพัดอยู่ตลอดเวลาบรรยากาศผมก็อยากบอกได้เลยว่าตรงนี้นะครับเป็นท้ายแปลงของแปลง3แล้วก็แปลง4ครับเราก็จะเห็นว่าฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลสาบขนาดกว้างเลยนะครับแล้วก็สบายใจได้นะครับว่าทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยน้ำเนี่ยไม่เน่าไม่เสียแน่นอนนะครับคือน้ำเนี่ยหมุนวนไหลเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าน้ำจากที่นี่จะเอาไปรดหญ้าทั้งสนามพื้นที่1,000 กว่าไร่นะครับทั้งหมดเนี่ย จะใช้น้ำจากที่นี่เพื่อหมุนวนนะครับก็ทำให้น้ำที่นี่เปลี่ยนถ่ายอยู่ตลอดเวลาครับแต่สิ่งที่ท่านจะได้นะครับที่ท่านซื้อแปลงนี้ไปนะครับแปลงที่3หรือแปลงที่4เนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้คือวิวและบรรยากาศแบบนี้ครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าในพื้นที่ของกรุงเทพนะครับขับรถมาแค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนำมาถึงที่นี่นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าหายากจริงๆเพราะว่าดูครับมีทั้งนกเห็นไหมครับทางด้านนู้นครับนะ ถ้าสังเกตดูเราจะได้ยินเสียงนกนะครับ แล้วก็บรรยากาศของวิวน้ำขนาดใหญ่ท่านที่ชอบพายเรือก็สามารถทำได้นะครับ มีเรือพายักสามารถพายไปตกปลาได้ทำเป็นเทอเรสสามารถยื่นลงมาสระน้ำตรงนี้ได้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าอุดมสมบูรณ์มาก ท่านใดที่ชอบตกปลาก็สามารถทำได้จากหลังบ้านของตัวเองเลยครับหรือท่านใดที่ชอบเลี้ยงปลาก็สามารถปล่อยแล้วก็ให้อาหารปลาได้นะครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับท่านใดที่ซื้อแปลง3แปลง4ไปเนี่ย ต้องดีใจกับแปลงที่1แปลงที่2นะครับที่ซื้อไปด้วยนะครับเพราะว่า ท่านได้บรรยากาศแบบนี้เต็มๆ และเป็นบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าหาได้ยากจริงๆเห็นไหมครับก็เราจะเห็นทุ่งหญ้าสีเขียว เห็นแล้วสบายตาสุดลูกหูลูกตาเลยครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นที่ให้โอโซนได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะทางสนามกอล์ฟเนี่ยเขาอนุรักษ์เกี่ยวกับต้นไม้ไว้เยอะมาก ทำให้พื้นที่ร่มรื่นร่มเย็นนะครับแล้วก็ดูแลไว้อย่างดีครับแล้วก็เรื่องของความสงบความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยอันนี้ต้องยอมรับว่าสนามกอล์ฟมีให้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือ1โอโซนบรรยากาศดีแล้วก็ความร่มรื่นนะครับ ท่านใดที่มี พ่อแม่ผู้สูงอายุอยู่บ้านก็สบายใจได้ว่าไม่น่าห่วงไม่น่ากังวลอะไรนะครับเพราะในพื้นที่แห่งนี้ก็ความปลอดภัยมีอยู่สูงมาก ครับผมให้ดูนะครับนี่คือบรรยากาศเวิ้งน้ำด้านท้ายแปลงนะครับเห็นไหมครับนี่เลยครับ วิวนี้เลยครับ เห็นไหมครับนี่ครับในพื้นที่ของกรุงเทพหาบรรยากาศแบบนี้ไม่มีแล้วจริงๆนะครับ ท่านใดที่ชอบบ้านปลูกบ้านรักสงบสบายแล้วชอบปลูกต้นไม้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าพื้นที่แห่งนี้สามารถทำได้แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ก็ต้องบอกกันเลยครับว่าไม่ต้องปรับต้องถมอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเป็นดินที่สูงอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ คนซื้อที่ดินคำหนึ่งก็คือว่าต้องปรับดินถมสูงไหมผมบอกได้เลยว่าแปลงนี้ไม่ต้องแล้วครับสามารถลงบ้านได้เลยท่านแค่ใช้ล้อมรั้ว จะเป็นบ้านน็อกดาวน์หรือจะเป็นบ้านแบบถาวรเลยก็ได้นะครับสามารถทำได้เลยหรือจะลงต้นไม้ไว้ก่อนก็ได้วางโครงการไว้สักปีหรือ2ปีค่อยสร้างบ้านก็สามารถทำได้เพราะอนาคตเข้ามาใกล้ทุกทีแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้ผมมองว่าเป็นทำเลทองเลยนะครับ ถัดจากนี้ไปหน่อยประมาณสัก12กิโลก็จะเป็นเอาท์เลท ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นทาเกะที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่เป็นหมู่บ้านสไตล์ญี่ปุ่นก็อยู่สุวินทวงศ์110ตรงนี้นี่เองห่างจากของเราแค่ประมาณสัก10นาทีก็ถึงแล้ว ครับแล้วก็เป็นพื้นที่ของ ถนนสุวินทวงศ์96นี่ก็ขับรถแป๊บเดียวนะครับก็ถึงแล้วอยู่ใกล้โรงเรียนบดินทร์เดชาท่านใดที่มีลูกหลานที่เรียนที่นี่ก็สามารถเอาเข้าเรียนที่นี่ได้นะครับเห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศของแปลง3แปลง4นะครับซึ่งตอนนี้เราปรับแต่งไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะมีต้นหญ้าเล็กๆรกร้างอยู่บ้างเพราะว่า ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัดปุ๊บเนี่ยสักพักก็ขึ้นแต่บรรยากาศท้ายแปลงแบบนี้นี่ต้องบอกกันเลยว่านี่คือจุดไคลแม็กซ์จริงๆนะครับนี่คือจุดขายจริงๆของที่แปลงนี้ท่านใดที่ซื้อที่แปลงนี้สิ่งที่ท่านจะได้ด้วยนี่ก็คือวิวบรรยากาศแบบนี้เลยครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับรีบโทรหาเอกได้เลยนะครับแล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยพิเศษกับลูกค้าของเราจริงๆครับ สามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้ นี่คือข้อดีสำคัญนะครับ ดาว 50,000 ผ่อน 5 ปีไม่มีดอกเบี้ยครับท่านใดที่สนใจนะครับรีบโทรหาเอกได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษนี้จะหมดภายในเร็วๆนี้นะครับอยากให้ท่านรีบเข้ามาดูแล้วก็ตัดสินใจครับท่านใดถ้าชอบวิวบรรยากาศแบบนี้เนี่ยผมบอกก็เลยว่าเหมาะมากๆครับรีบโทรหาเอกได้เลยนะครับ 088-145-1155 โปรโมชั่นนี้กำลังจะหมดภายในเร็วๆนี้นะครับดาว 50,000 ผ่อน 5 ปีไม่มีดอกเบี้ยรีบหน่อยนะครับสวัสดีครับ